เสียงก็สามารถทำให้เราสงบ สงบได้ นะเสียง เสียงเสียงจักจั่น เสียงระฆัง เสียงคำพูด มันก็เป็นเสียงเหมือนกันนะ แต่เราไม่ ไม่ไปตีความหมายใส่ให้มันนะ มันจะเป็นแค่ลักษณะของเสียง เสียงสูงเสียงต่ำ เสียงที่มันไม่มีความหมาย ในธรรมชาติมีเยอะ เราลองลึกซึ้งกับการ ฟังมัน ให้มันมากระทบ หูแล้วก็สู่ใจ แล้วก็ดับลงไป มันมากระทบหูแล้วก็นำมันก็ไหลเข้าสู่ใจแล้วก็ดับลงไป เหมือนไม่มีอะไร เป็นปรากฏการณ์ที่ ปรากฏขึ้นมา แล้วก็หมดไปเอง ปรากฏขึ้นมาแล้วก็หมดไปเองอย่างเงี้ย เราจะเห็นความ หมดไปสิ้นไปของ ของเสียงหนึ่งเสียงนะ เอามาเป็นอารมณ์กรรมฐาน เช่นว่าก่อนก่อนที่จะไม่มีก่อนที่จะมีเสียง ก็มีแต่ความ ความว่างอยู่ พอมันมีเสียงโผล่ขึ้นมาก็ มีเสียงสูงสูงต่ำต่ำเกิดเกิดดับดับ ในระหว่างเสียงที่มันกำลังดำเนินไป สุดท้ายเสียงก็จบลง เงียบลงไป ยาวไป เดี๋ยวเสียงก็โผล่ขึ้นมาอีกเสียงเดิมนั่นแหละ แต่มันเป็นเสียงใหม่ละ จักจั่นตัวเดิมนั่นแหละร้อง แต่มันร้องไม่ต่อเนื่อง มันมีช่องว่างของแต่ละครั้งที่มันจะร้อง ร้อง ครั้งหนึ่งก็มันจะสั่นสะเทือนประมาณ สิบวินาที แล้วก็ดับ ลงไป ประมาณหนึ่งนาที แล้วมันก็จะ ร้องขึ้นมาอีก คือเราลองจับทีละเสียงนะ เสียงใดก็เสียงหนึ่ง เราจะเห็นมันเป็น ช่วง ช่วงเกิดขึ้นมา แล้วก็ดับลงไป นะ แล้วก็เกิดขึ้นมาอีก เนี่ย แล้วก็ดับลงไป ไหมทันความดับมันไหม นะดูแต่ละช่วงแต่ละ แต่ละ ขณะ นะเกิด แล้วก็ดับลงไป เกิดแล้วก็ดับลงไป นะมันมัน มันมี ช่องว่าง ในระหว่างที่ สิ่งนั้นเกิด สิ่งนั้นดับ สิ่งนั้นเกิดสิ่งนั้นดับ เราลองสัมผัสกับช่องว่างของมันนะ ช่องว่างก็คือความว่าง ความว่างมันก็ไม่มีอะไรแหละ ความว่างเราเราจะไปดูทั้งหมดไม่ได้ เพราะโลกนี้มันไม่ว่าง นะ ดูดูทีเดียวพร้อมๆกันเนี่ยมันไม่ว่างหรอก เดี๋ยวก็โผล่ทางตาเดี๋ยวก็โผล่ทางหูเดี๋ยวก็โผล่ทางจมูก โผล่ทางลิ้นทางกายทางสัมผัส นะรูปเสียงกลิ่นรสโผล่ตลอด นั่นเราจะหาความว่างหรือหรือ หรือว่าจับความว่างไม่ได้เลย ถ้าเราเราถ้าเราเปิด ถ้าเราสนใจทั้งหมด จะไม่เจอความว่าง แต่ถ้าเราสนใจอันเดียว นะ สนใจเสียงอย่างเงี้ยเสียงเดียว นะมันเหมือนกับฝึกกรรมฐานนั่นแหละสนใจลมก็ลมอย่างเดียว นะสนใจเสียงจิ้งจกก็เสียงจิ้งจกอย่างเดียว เราจะพบความว่างทันทีเลย เพราะ มัน มันเกิดทีละขณะ นะเอามารับรู้ทีละขณะ แต่สิ่งทุกสิ่งไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลานะ เกิดแล้วมันมันหายไปอ่ะ เกิดแล้วมันหายไป เกิดแล้วมันก็หายไปอย่างเงี้ย เราไม่คุ้นชินกับกับความหายไปหรือว่าความไม่มีอ่ะ มันมีสิ่งแทรกซ้อนขึ้นมาตลอด นะในระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายใจประตูมีทั้งหกประตู มันไม่มีสิทธิ์ที่จะ สัมผัสความว่างได้เลย นั้นดูที่ประตูเดียว ประตูใดประตูหนึ่ง ที่หกไปสนใจมันละ นะเพราะว่าจิตเนี่ยมันดูได้ทีละอย่าง นะเราเราอยู่ประตูเดียวเนี่ยเราจะเห็น สิ่งนั้นเกิดสิ่งนั้นดับ เราจะเจอกับความดับ เห็นไหมอย่างเสียงจิ้งจกอย่างเงี้ยเราดูเสียงจก เสียงจกมีตลอดไหม นะเออมันไม่มีนะ มันว่างอ่ะ มันว่างจากทุกอย่างเลย เนี่ยตอนนี้มันว่างอยู่เนี่ย จิตเราสัมผัสความว่างได้ไหมถ้าเราฟังเสียงจิ้งจกเนี่ย มันว่าง นะ มันยังไม่มีอะไรเนี่ยคือความว่างความไม่มี นะ สักประเดี๋ยวมันจะมีเสียงจิ้งจกโผล่ขึ้นมาอีก นะเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันโผล่ขึ้นมามีสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้มันก็ว่างๆอย่างเงี้ย แต่เสียงนี่มันก็เกิดมีเหตุมีปัจจัยก็เกิดขึ้นมา เสียงนั้นก็ ดับลงไปอีก นั้นถ้าเราจับ เราพาจิตของเราสัมผัสอยู่กับความ ไม่มี อะไรสักอย่างมันไม่มีอ่ะ อยู่โลกอยู่ทีละโลก โลกทางตาโลกทางหูโลกทางจมูกโลกทางลิ้นโลกทางกายโลกทางใจ อย่าเพิ่งเอามาปนกัน โลกใครโลกมันโลกมันมีตั้งหกโลก เราจะเห็นว่าโลกนี้ เต็มไปด้วยความว่าง นะความไม่ว่างนี้ ปรากฏขึ้นมาเป็นครั้งคราว นะความจริงก็คือว่าความไม่มีน่ะมันเยอะกว่าความมี นะแต่ความสมมุติหรือความไม่รู้ของเรา มันยึดเอาว่าไอ้ที่มีนี่เยอะกว่าความไม่มี ความรู้สึกของเราเป็นอย่างนั้นไหม เพราะว่ามีแต่สิ่ง อะไรเต็มไปหมด นะในโลกเนี้ย มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย มันก็เลยไม่มีความว่างไงมีแต่ความวุ่น แต่ถ้าเราสัมผัสกับความดับไปสิ้นไป เนี่ย แม้แต่เสียงเสียงหนึ่งเนี่ยอย่างเสียงจิ้งจกเมื่อกี้ยกตัวอย่างเนี่ย มันก็ยังไม่โผล่เลยตอนนี้ แสดงว่า ถ้าเราสัมผัสกับ ความว่างของเสียงจิ้งจกเนี่ย จิตของเราจะว่างตลอดเลย นะเรารับรู้อยู่กับเสียงเสียงเดียวเลยนะ เออมันเรียบ มันเรียบมันว่าง มันเหมือนกับไม่รับรู้อย่างอื่นอะเปิดเปิดไปช่องเดียวช่องนี้มันยังไม่โผล่เนี่ยกูก็ เรียบหมดเลย มีโผล่ขึ้นมาละเห็นไหม แล้วก็ดับลงไปอีก คือเหมือนกับว่า สิ่งที่มีเนี่ยมีนิดเดียวเอง แต่สิ่งที่ไม่มีเนี่ยมีเยอะกว่าเยอะเลย มันก็เลยมีแต่ความสงบ ความเย็นความเรียบ ไม่มีอะไรเลยอะ แต่ถ้าเราสนใจไปทุกอย่างนะมันจะไม่ไม่เจอตรงนี้ <coughs> ความดับไปสิ้นไปเนี่ย เนี่ย นี่ยกตัวอย่างแค่แค่อย่างเดียว โลกเดียวโลกทาง โลกทางหู โลกนี่ล้อสระโอลอลิงกอไก่นะโลกนะไม่ใช่โรค นะโลกโลกหมายถึงว่า เนี่ย ความเป็นใหญ่ทั้งหมดนั่นแหละ ใหญ่ทางหูก็คือเรื่องของเสียง ไม่มีอะไรใหญ่เกินเสียงอะถ้าถ้าคุยถึงเรื่องหูนะ ไม่มีอะไรใหญ่เกินกว่าเสียง ถ้าคุยในเรื่องตา ไม่มีอะไรใหญ่เกินกว่ารูปรูปสีรูปละสีรูปร่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี สีที่ปรากฏขึ้นมา สีที่ปรากฏขึ้นมา เขาดูกันแค่นี้ ไม่ได้ดูว่ามันเป็นรูปเป็นร่างอะไรเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี ในทางปรมัตถ์หรือทาง ความเป็นธรรมชาติอันสูงสุด คือมีแต่สี ความเป็นใหญ่ทางตานี่คือสีนะ ความเป็นใหญ่ทางหูก็คือเสียง โลกของตาก็คือสีโลกของหูก็คือเสียง โลกของจมูกก็คือกลิ่น ไม่มีกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นอะไรหรอกกลิ่น นะมันไม่แยก นะมันไม่แยก นะกายนี่มันไม่แยกมันรับได้ ได้สภาวะ ที่มันตรงๆไม่แยกไม่ ไม่ตีความไม่ พิพากษาไม่ตัดสินไม่ ว่าดีว่าชั่วอะไรอย่างนั้นนะ นะกายที่มันรับรู้ตรงๆสีก็คือสีเสียงก็คือเสียง กลิ่นก็คือกลิ่น รสก็คือรส สัมผัสก็คือสัมผัส นะสัมผัสทางกาย มันแค่รู้สึกสัมผัสทางความรู้สึกเกิดขึ้นแค่นี้เองกายสัมผัสก็มันแค่รู้สึก นะ จะเป็นร้อน เย็น ไหวตึงหย่อนก็แค่รู้สึก นะเป็นความรู้สึก นะความรู้สึกทางกาย แต่ใจนี่แยกนะ ใจที่ชอบไปที่ใจจริงอะใจใจตัวจริงๆมันแค่รู้ แต่สิ่งที่มันแยกเนี่ยมันไม่ใช่ใจมันเป็น ตัวปรุงแต่งของสังขาร มันจึงแยกเป็นกุศลกับอกุศลดีชั่วอย่างเงี้ย มันจะเริ่มแยกเป็นสองฝ่ายสองสองอย่าง แต่กายนี่มันรับรู้ รับรู้ทีละอย่าง นั้นดูทางกายเป็นจุดที่พื้นฐานสำคัญที่สุด ของการเจริญวิปัสสนา นะเพราะมันหนึ่งมันเป็นสามารถ รับรู้ได้อย่างง่ายดาย เห็นชัดเจนในปัจจุบันหรือ หรือไม่ต้องใช้ ปรุงแต่งจากสมาธิ อะไรทั้งนั้นน่ะ จิตธรรมดาก็สามารถ รับรู้ความรู้สึกการสัมผัส สัมผัสปุ๊บเราจะรู้ขึ้นมาทันทีเลย สัมผัสปุ๊บเราจะรู้ขึ้นมาทันทีเลย อย่างเงี้ย มันเป็นพื้นฐานจริงๆแล้วก็มันก็ไม่หนีไปไหนนะ มันมันมันอยู่กับที่มันตรง มันไม่หนี อะไรเกิดมันก็รู้อย่างนั้นนะ นะตัวรู้นี่ไม่ใช่กาย นะภาวะของการรู้เป็น เป็นสติ นะเป็นความระลึกได้ เมื่อมันมีผัสสะ มีผัสสะระลึกได้ก็ วิญญาณก็ทำหน้าที่ระลึกรับรู้มันวิญญาณนี่มันรับรู้ไง ที่เรามีจิตวิญญาณเนี่ย เข้ามารับรู้ รับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น วิญญาณจะทำหน้าที่ของมันโดยตรงๆ คือรับรู้ รับรู้ที่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงๆ เหมือนกระจก อ่า เอาอะไรผ่านหน้ากระจกปุ๊บกระจกก็จะส่อง มีหน้าที่อะไรกระจก สะท้อนภาพ มันไม่สนนะว่า ภาพดีภาพไม่ดี แต่มันตรง เอาอะไรผ่านนี่มันจะมาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เลย เอาอะไรไปผ่านกระจก เงาเนี่ยสะท้อนออกมาก็ อันนั้นเลย โกหกไม่ได้ นะ โกหกไม่ได้ ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น มีอะไรมันก็ออกมาหมดอะในกระจกอะนะมีสิวก็ ก็ต้องเห็นสิว นะ มีรอยอะไร ติดไว้ก็ต้องเห็นรอยนั่นแหละ นี่คุณสมบัติของกระจกใจก็เหมือนกันนะ นะ มัน อะไรเกิดขึ้นมันก็รู้ อะไรเกิดขึ้นก็รู้ นะ มันไม่มี ว่ามันไม่รู้ จะมาว่ามีผู้รู้หรือไม่มีผู้รู้เรารู้อะไรก็ไม่ใช่ จิต แท้ๆเนี่ย มันทำหน้าที่ของมัน โดยที่ อะไรเกิดมันต้องรู้ นะ ไม่มีเราไปเจตนารู้อะไรหรอกมันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันต้องรู้เลยสภาพของธาตุรู้เนี่ยที่มันมันจะทำงานนะทำงานโดยอัตโนมัติ สติเป็นคนดู ดูสิ่งที่มันรู้นี่แหละ เห็นไหมธาตุรู้มันก็ทำงานของมันอย่างอย่างธรรมชาติ เรามีสติเพื่อให้มันรู้แต่ไม่ใช่เรารู้ เป็นสติที่มัน มันเหนือธรรมชาติขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะใหม่ๆเนี่ยเราต้องทำตัวนี้ให้มัน ให้มันเห็น เห็นว่าสิ่งที่ถูกรู้ก็มี สิ่งที่ไปรู้ก็มี สิ่งที่ไปรู้สิ่งที่รู้ก็ยังมีอีกอย่างเงี้ย คือเห็นเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อต เห็นทีละอย่างเห็นทีละโลก ถ้าเราจะฝึกนะ ลองสังเกตฝึก โลกของตาก็ เห็นก็สักแต่ว่าเห็นนะที่ว่าเห็นแล้วมันก็ พอมันขยับตาปุ๊บมันก็ภาพใหม่มันก็เปลี่ยนแล้วนะ เราเหลียวไป สนใจสิ่งหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งก็หายไปแล้วนะ อย่างเงี้ย เราลองสังเกตโลกตาเราจะเห็นว่า มันก็เกิดใหม่ขึ้นตลอดนะ ภาพใหม่เกิดขึ้นตลอด ภาพเก่าก็ดับไปไม่กลับมาภาพใหม่ก็ปรากฏขึ้นมาตลอด เนี่ยเราจะเห็นการเกิดดับของมัน แล้วก็ไม่ได้เห็นมันก็ไม่ได้เกิดดับตลอด มันจะมีดับ ดับสั้นดับยาวแตกต่างกัน แต่มีช่องว่างอยู่ เห็นก็ไม่ได้เห็นตลอด บางทีหลับตาก็ดับไปแล้ว ลืมตาขึ้นมามันถึงจะเห็นอีก การกระพริบตาแต่ละครั้งเนี่ยดับลงไปแล้ว พอลืมตาเขากระพริบเสร็จ ภาพเปลี่ยนแล้วนะ แต่มันเร็วมาก แต่การ การทำเจตนาธรรมเราก็สามารถสัมผัสได้ เช่นเราทำสมาธิเราหลับตาไปเนี่ย ความดับทางตามันดับลงไปแล้ว มันเหมือนกับว่างไปเลย เวลาเราหลับตามันว่างไปเลย ถ้าเราอยู่กับโลกตานะ แต่พอเราลืมตามาปุ๊บ มีสิ่งปรากฏ เราก็รู้ขึ้นมา พอหลับตาไปอีกมันว่างลงไปอีก พอลืมตาปุ๊บ อ๋อมีสิ่งปรากฏ เห็นไหม ว่างก็เป็นสิ่งที่ปรากฏ ลืมมีสิ่งที่ คือปรากฏสิ่งที่มันไม่มีไงเวลามันว่างไปนะหลับลงไปนะ สิ่งที่ไม่มีปรากฏ พอลืมตาปุ๊บมีสิ่งปรากฏ สิ่งที่มีปรากฏมันมีอยู่แล้ว แต่มันปรากฏขึ้นมาเพราะ มีใจก็ไปรู้ ว่างก็เหมือนกันหลับลงไปปุ๊บ มันไม่มีปรากฏ แล้วก็มีใจเข้าไปรู้อย่างเงี้ย เห็นสภาพอย่างนี้ไหมล่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องของการเห็นทางทางตา ทางหูก็เหมือนกันแหละ แต่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เนี่ยจมูกก็เหมือนกันลิ้นก็เหมือนกัน กายก็เหมือนกันใจก็เหมือนกัน เราอยู่กับ ลักษณะเนี่ยหกประตูเนี่ยเอาให้แน่นอายตนะเนี่ย เอาอายตนะมาเป็นกรรมฐาน รู้มันไปทีละอย่างทีละโลก แล้วเราจะเห็นว่า เหมือนกันหมดเลยอ่ะ โลกทั้งโลกเหมือนกันหมดทุกโลกก็เหมือนกันหมด มันเป็นอย่างนี้ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ อันนี้แหละคือ คือสิ่งที่เราฝึกหัดขัดเกลา เราจะเข้าถึงธรรมชาติทั้งสองอย่างสิ่งที่มันปรุงแต่งกับสิ่งที่มันไม่ปรุงแต่ง ไม่มีตัวเราเลยเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งกันแล้วก็ไม่ปรุงแต่งกัน อยู่ด้วยกันนั่นน่ะ ไม่มีเรา ไม่มีตัวเราไม่มีของของเราทั้งนั้น เป็นสักแต่ว่าธรรมชาติกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด นะ มีเหตุเกิดมันก็เกิดมีเหตุดับมันก็ดับ นะบังคับไม่ได้ หยุดรู้ยอมรับว่าบังคับไม่ได้ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง อันนี้แหละคือปัญญาละ ปัญญาไม่ได้ไปไกลอะไรหรือทำอะไรยากทำมันง่ายๆดูมันง่ายๆสังเกตมันง่ายๆเกิดขึ้นมาปรากฏหมดไป ไม่แทรกแซงไร้ความอยาก นะ เราไม่ต้องไปจัดการอะไรกับมัน เราเห็นโลกตามความเป็นจริงก็เห็นโลกอย่างนี้แหละ โลกหมายถึงโลกตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะโลกตามความเป็นจริงของมัน เนี่ยมันมีอยู่ขณะอย่างเงี้ยทีละขณะทีละขณะทีละขณะ ปัญญาก็เกิดขึ้นอย่างแท้จริงแหละ นะเอาละนะถึงเวลาละนะอนุโมทนาสาธุ